สวัสดีครับ พบกันต่อกับ Project Zomboid ครับ เดี๋ยวผมหาคลื่นวิทยุก่อนนะครับ จริงๆต้องหาตามหาวิทยุในรถนี่แหละคิดว่าเนาะ เดี๋ยวเช็คก่อนนะครับ อ่า โอเค อันนี้ไม่มีเนาะ คือในแต่ละเซฟอะมันคลื่นวิทยุมัน มันไม่เหมือนกันนะครับ มันแรนดอมอะ เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับ อันนี้เปิดไม่ได้เนาะ อันนี้เข้าได้ครับ โอเค มันต้องสลับเป็นคนขับก่อนนะ อ่า โอเค ได้ละ นี่ไง เก้าสิบแปด เก้าสิบจุดแปด นะ เดี๋ยวผมลองใส่ดูครับ อ่า โอเค สี่ใช่ไหม สี่ อุปกรณ์ อ่า โอเค ไม่ใช่ครับ ต้องอยู่คนขับใช่ไหม อ่า อันนี้เนาะ ไม่ใช่ ต้องเพิ่มใช่ไหม เก้าสิบแปด ก็เป็น Emer เนาะ Emergency นะ เปลี่ยน อ่า ไม่ทราบชื่อ อ่า เก้าสิบ อืม ไม่ใช่ แก้ไขเป็น เก้าสิบเอ็ดจุดแปด อ่า โอเค ก็เปลี่ยน อ่า โอเคครับ เก้าสิบเอ็ดจุดแปด อ่ะ โอเคครับ แล้วเราก็ทำสัญลักษณ์ไว้หน่อยครับ มันไม่มีสัญลักษณ์รูปรถนะครับ มีแต่เป็นกังหันนะ ไม่ใช่กังหันไหม เหมือน อะไรไม่รู้นะ สารเคมีใช่ไหม อ่า ใส่เป็น dollar sign ก็ได้ครับ ของมีมูลค่าเนาะ แล้วก็อาจจะใส่เป็น อ่า อันนี้ไหม ใส่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ จะได้รู้เนาะ ไปครับ อ่า งานช่างไม้ขึ้นด้วยนะ ทีวีครับ ทีวี มาจากทีวีเนาะ ธัญพืชครับ กินได้ครับ กินไปเรื่อยๆ จะได้ไม่หิวนะ โอเค ไม่เขียวนะครับ งั้นกินสองเลย โอเคครับ อ่า level up ช่างไม้ มันมาจาก อ่า ทีวีนะครับ ปกติก็ต้อง อ่า ปกติการฟาร์ม skill ก็เปิด เปิดทีวีได้อยู่นะ เปิดทีวีใช้ อ่า วิดีโอช่างไม้ครับ ขึ้นได้ นี่มันเผอิญว่าเพิ่งเราเพิ่งเกิดนะ ไฟฟ้ามันยังไม่ดับก็เปิดทีวีได้ครับ เปิดทิ้งเลย อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเราลองเปิดไปเรื่อยๆเนาะ เพื่อจะเจอผู้รอดชีวิตบ้างครับ อยาก อยากรู้เหมือนกันว่ามันใช้งานไงเนาะ ยังไม่เคยใช้ งานผู้รอดชีวิต อ่า โอเค เจอละ งั้นเดี๋ยวเราลงเกียร์ก่อนครับ ได้ค่อยๆขยับเข้าไป มา ลูกซองเลยครับ อืม โอเค ก็ยิงมันจะได้ออกมาเนาะ มา อืม โอเค อ่ะ เดี๋ยวรอมันสักหน่อยนะครับ เติมกระสุนด้วยเนาะ โอเค อืม อืม ก็ยังตกใจอยู่ครับ ขนาดถือปืนเนาะ ตัวละคร ต่อมาครับ อืม ลูกซองนี่ยิงง่ายนะครับ พูดถึง แต่ว่ามันแค่ยิงใกล้แค่นั้นเองเนาะ ก็กลุ่มๆนะครับ ยังไม่กลุ่มนะ โอ้โห นี่ ยิงทีร่วงสี่ห้าตัวงี้ ลากลากทีนึงครับ ดูอัพ หมดพอดี อ่า เลเวลสี่นะครับ เป็น วาย ยู อืม นี่ครับ หมด เสียงหัวใจเต้นแรงมากครับ โอเค ปาดเรียบครับ ใช้ลูกซองเข้าไป จริงๆลากอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะ แต่ว่าตัวละครหัวใจมันเต้นรัวไปหน่อยนะ มันกลัวนะ อื้อฮือ อืม เรียบร้อยครับ เคลียร์ เคลียร์เลยทีนี้ หมดสภาพแล้วครับ กลับมานอนที่เดิมครับ ไปไหนไม่ได้เลยครับ เคลียร์ได้กองหนึ่งแล้วก็ต้องกลับมานอน อ่า โอเค กระเป๋าครับ มา กระเป๋า อันนี้กระเป๋าดีนะเนี่ย งั้นก็ ซัดเลยครับ เจ้ากระเป๋า มา ใช้ขวานเลยนะ ขวานมือนะ อืม อืม เร็วจริง อืม สับ โอเคครับ สับสองที อ่า มีถุงมือได้ด้วยครับ ถุงมือด้วยครับ ใส่เลย ถุงมือหนังเนาะ ไม่มีอะไร โอเค อ๋อ อันนี้กระเป๋าเป้เนาะ อันนี้ไม่มีอะไร ขี่ม้า อันนี้เดี๋ยว ออกไว้ก่อนเนาะ ก็ อ่า ย้ายกระเป๋าครับ ขอย้ายก่อนนะ ขอย้ายกระเป๋าก่อนนะ ย้ายกระเป๋าก่อน อืม ยินเสียงครับ ตกใจครับ นึกว่ามีอะไรมาข้างหลัง โอเค ทำไม คือผมไม่แน่ใจด้านหลังนี่นะ มันลายไส้ผมพอดีมองไม่เห็นนะ ตั้งใจฟังเสียงนะ โอเค น่าจะเคลียร์แล้วครับ เดี๋ยว อ่า สะพายครับ ไป ก็ไปเลยเนาะ อ่าเดี๋ยวเช็คก่อนครับผม ว่าได้เวลาที่เราจะไปทางขวาแล้วเนาะ รถ เร่งไม่ขึ้นเหมือนเดิม มันเป็นอย่างนี้แหละ ธรรมดา อืมชิปไปเนาะลบสิบห้าครับ โอเคยังไม่เขียวเลยนะ มันไม่เป็นไรครับ อ่าโอเคครับสถานีตำรวจอยู่ตรงนี้นี่เอง ไม่ใหญ่นะครับจริงๆผมยังไม่เคยมานะสถานีตำรวจเนี่ย เห็นแต่ในอ่าตัวแผนที่นะครับ อ่าเคลียร์ก่อนครับเคลียร์ก่อน กระสุนก็ไม่ค่อยพอแล้วครับ มีกุญแจอ่าโอเค ผมก็จะเป็นกุญแจรถ อ่าโอเคครับรถอันนี้ รถปั่นไฟต้องมีกุญแจด้วยเนาะ นี่ก็ถังสีเพียบครับ เพนนี้ล็อกอยู่ เสียง ไซเรนนี่มัน มันเหมือนจะบั๊กนะครับผมว่านะ มันเกิดจาก mod อ่า อันนี้ไม่มีอะไร mod ไอเฮลิคอปเตอร์อีเวนต์นะครับที่เป็น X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  สิบ ตัว ตัว เอ็กซ์ สิบ นะครับ ที่เพิ่มอีเวนต์ของ เฮลิคอปเตอร์ให้มีมากขึ้นเนาะ อันนี้มันเป็นสัญญาณเตือนภัยของรถ อ่าของ เครื่องบินทิ้งระเบิดครับ พอมันทิ้งไปแล้วแทนที่มันจะหายไปมันก็ไม่หายนะครับ อ่าไม่เป็นไรครับ เสียง ใช้ได้นะครับ นี่ไม่มีอะไรครับ รถล็อกครับแต่มีกุญแจไหม อ่าโอเคครับมีกุญแจ ก็เสียบได้โอเคมีปืนครับ แต่ สามแปดศูนย์ครับจริงๆอาวุธปืนเรามีครับแต่เราต้องการ เครื่องกระสุนมากกว่าเนาะ โอเคครับนี่ก็ล็อกหมดละ นี่ครับล็อกหมดละ อืมโอเค ไม่เป็นไรครับ เราจะลองสำรวจรถรถเล่นๆดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ งั้นก็เดี๋ยวเราอาจจะ mark กันก่อนครับ mark กันก่อน เดี๋ยวถ้าได้จุดตั้งบ้านเราจะต้องมาเอาตรงนี้นะครับ จะมาเอา อ่าที่ปั่นไฟตรงนี้เนาะ อืมทุบนี่เลย ไม่รู้จะใช้สัญลักษณ์อะไรครับ มันก็มีให้เลือกแค่นี้ อันนี้ก็เป็นอ่าสนามเด็กเล่นเนาะ อืมไม่รู้ว่าข้างบนนี่นอนได้ป่ะนะ เดี๋ยวขอเช็คก่อนมันขึ้นได้เปล่าไม่รู้นะ ปกติบันไดเนี้ย คือเท่าที่เคยลองไม่เคยได้นะ โอเคเวอร์ชัน อ่า สี่สิบเอ็ดจุดหกแปด ก็ยังเหมือนเดิมครับ ยังปีนไม่ได้นะครับ แต่ต้องเป็น build สี่สองหรือเปล่านะ ในอนาคตอัน ไม่ไกลมากแล้วกันเนาะ จะได้ปีนได้ครับ ปีนโดยใช้บันได โอเคงั้นเดี๋ยวเรา กลับ ไปนอนที่ห้องน้ำเหมือนเดิมนะเรากลับมาใหม่ครับ โอเคครับ ผมว่าได้เวลาละ ที่ผม จะต้องเข้าไปหาของ ในสถานีตำรวจครับ ซึ่ง ผมก็คาดหวังจะได้ กระสุนนะครับ อาวุธปืนนิดหน่อย ซึ่งปกติมันก็จะมีแบบนั้นเนาะสถานีตำรวจ อ่าโอเคมีซอมบี้ อ่าเข้าบ้านด้านในเสียง อ่าไซเรนหายไปแล้ว นี่ก็ตามโต๊ะพวกนี้ไม่มีอะไรนะ นึกว่าจะมีพวกกระสุนสเปรย์เกาะ นี่ก็ล็อกหมด อ่านี่ไง ข้างในไม่มีอะไรห้องสอบสวนสอบสืบสืบสวน เรียบร้อย อ่าโอเคของ ของตำรวจทั่วๆไปเนาะนี่ก็ล็อก ตัวหนึ่งครับได้ยินเสียงตัวหนึ่งนะ สับเลย โอเค บองตำรวจไม่เอานะครับ อืม ล็อก โอเคคร นี่ออกได้นะ ก็เดี๋ยว เราไปเอาค้อน มาทุบก็ได้ครับ จริงๆค้อนไอ้ ที่ผมไปทุบก่อนนะนะ รอบก่อนนะครับผม มันไม่ใช่ค้อนสำหรับการทำลายเหมือนค้อนปอนปกตินะ หรือว่ามันเป็นเพราะว่ามัน เป็นมอดก็ไม่รู้นะมันเลยไม่สมบูรณ์เนาะอันนี้เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวผมลองเอาไปทุบดูครับว่า จริงๆแล้วมันทุบได้หรือเปล่านะทุบประตูนะ เห็นเขาชอบเอาไปทุบกันแล้วมันทุบได้เนาะ จริงๆอาวุธปกติก็ทุบได้เช่นกัน งั้นเราลองเอานี่ไปทุบดิ ดูกันครับ ลองเปิดเข้าไปนะครับห้องนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่มีเสียงนะ ห้าโอเคแตก ห้าทีครับ เหนื่อยเลย ทุบห้าที อ่าโอเคแปลว่าใช้ได้ครับ ต้องใช้ท่านี้แทนในการทุบเนาะ ปิดประตูก่อนครับเดี๋ยวมันเข้ามาเนาะ ผมจะเข้าไปเช็คของอ่ะ อืมโอเคของเพียบ งั้นเดี๋ยวเราเอาค้อนไปเก็บก่อนครับมันหนักเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูของกันครับ ว่าพอจะกวาดได้หรือเปล่าแต่ว่าผมคงจะกวาดก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวกวาดใส่ ท้ายรถไปเนาะยังมี พื้นที่อยู่อีก ประมาณ ยี่สิบหน่วยโดยประมาณนะ ถ้าไม่พอเดี๋ยวใส่ในเบาะไว้ครับ มาจริงๆในรถนะมันมี มันมีเคาน์เตอร์อยู่นะไม่ใช่เบาะหรอก เบาะอาจจะไม่ไม่ยุ่งกับมันเนาะ อาจจะเอาใส่แค่ จุดเคาน์เตอร์นะครับ โอเคไปพร้อมครับน้ำก็เลอะเลือะละทีนี้ ไม่ต้องกังวลนะ ชึบ โอเค อ่าโอเคครับก็ กระสุน ได้อยู่เป็นกล่อง มีแมกกาซีนครับ มี ห้าจุดห้าหก คูณสี่ห้าอันนี้เป็นของนาโต้เนาะ นี่เช่นกัน ก็เดี๋ยวอาจจะกวาดครับเนาะ ของพวกนี้อันนี้ เอช เค นี่โค เอ็ม สี่ คาร์บายสภาพไม่สภาพไม่ดีนะนะ นี่ก็เก้ามิลครับ อ่าน้ำหนัก ห้าจุดหก ว่ามันจุแค่สี่นะ ได้ได้น้อยเนาะ จุแค่ไม่กี่กล่องเอง อ่า นี่ก็สวาทครับ สวาทแจ็คเก็ต ก็เป็นมอดสวาทครับ อ่า โอเค ได้เกาะอันนี้พอดี เราถือด้วยมือซ้ายเลยครับ กระเป๋าเนาะ นี่สวาทแพ็คครับ มันมาจากมอดสวาทแพ็ค ก็ใส่เลยครับ นี่เพิ่มพลังป้องกัน อ่า โอเค เยี่ยมครับ คอป้องกันการกัดห้าสิบเลย ก็ใส่ อ่า ชุดป้องกันแก๊สครับ หน้ากากแก๊ส หน้ากากกันแก๊ส นี่ก็เป็นถุงมือแบบเคฟล่าครับ โอเคฟล่า อ่า โอเค เพิ่มการกัดมา นี่ อี โอ ดี อ่า หมวก อี โอ ดี เนาะ กันระเบิด อันนี้ก็หมวก การทหารครับ แต่ว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ อย่างโหด มีเสื้อเกราะของสวาทเนาะ เราลองใส่ดูครับ โอเคครับ ลำตัวบนล่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า โอเค อันนี้คงไม่เอาเนาะ อันนี้หมวกเทคนิคอลครับ อันนี้ผมอาจจะ อ่า วางที่พื้นเลยกัน ผมไม่เอาไปนะ นี่ก็เป็น หูดนะ ใช่ไหม นี่ก็กางเกงครับ กางเกง ขากางเกงพอดีเลย อ่า โอเคครับ เขียวเลยนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้กันหัวเข่านะ กันหัวเข่าของสวาท ใส่เลย อ่า โอเค ต้องใส่สองข้างเปล่าไม่รู้นะ งั้นลองใส่ดูแล้วกัน เนี่ย ใส่ดู อ่า โอเค งั้นข้างเดียวแล้วกัน แสดงว่าข้างเดียวครับ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าครับ กระเป๋าข้างหน้าเนาะ กระเป๋า ของตำรวจครับ ใส่ข้างหลังได้ ใส่ข้างหน้าได้ โอเค ก็อันนี้เป็น อ่า อืม เขาเรียกอะไรนะ ที่ใส่กระสุนอะเนาะ ของ หน่วยคอมมานโด นี่ก็ ใส่ได้ครับ เป็นกระเป๋าตรง ขาเนาะ เดี๋ยวค่อยเช็คทีเดียวครับ นี้ ความจุแปดนะครับ ลองใส่ดูไหมครับ ใส่ดูก็ได้นะพูดถึง ใส่เป็น ใส่ตัว loose ใส่ได้สองอย่าง เป็นใส่เป็นแบ็ค ใส่เป็นข้างหลังก็ได้เนาะ ลองใส่ข้างหลัง อ่า โอเค ขึ้นตรงนี้ไง โอเคครับ อืม ชัดเจนครับ ชัดเจน ก็ทำให้เรามีกระเป๋าเพิ่มเนาะ แต่ว่าก็น้ำหนักเยอะอยู่ เยอะอยู่ครับ อาจจะต้องไปออกกำลังกายเนาะ อยากได้ นี่มันใส่ได้กี่ข้างไม่รู้นะ แต่ไม่เป็นไรครับ คิดว่าน่าจะข้างเดียวเหมือนกับกรณีของ ไอ้ที่ป้องกันสนับเข่าเมื่อกี้นะ ใส่ข้างเดียว อันนี้ก็เดี๋ยวอาจจะกวาดครับ มีพวกสโคปอะไรเนาะ กวาดก่อนแล้วค่อยว่ากัน ปืนพวกนี้ไม่เอาเนาะ กวาดใส่ตรงนี้เลย ก็อันนี้เป็น แบบ หกสิบนัด ก็ถือว่าใช้ได้ครับ อืม ก็อันนี้กระสุนครับ กระสุนในกล่องครับ ผมอาจจะกวาดไปหมดครับ โอเค น่าจะหมด โอเค น่าจะ โอเค เดี๋ยวค่อยมาเอานะครับ ผมว่ามันหนักนะ กระเป๋าไม่พอละ แมกกาซีน สิบสามนัดนะ double เป็น double อ่า อันนี้ก็ ใส่สนับ สนับทั้งหลายเนาะ สนับ สนับ อ่า เกาะที่คอนะครับ เกาะที่คอนี่เกาะที่คอเนาะ ใส่เข้าไปครับ ใส่ทุกอย่างเลยนะ ลองใส่ทุกอย่างเลย มาดูกันว่า ป้องกันจะขึ้นเยอะแค่ไหนเนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย สุดยอดมาก นี่ก็กระสุนพวกแมกนัมทั้งหลายเนาะ อันนี้ เป็น protection อะไรไม่รู้เนาะ งั้นเดี๋ยวผมไปเก็บของก่อน แต่ว่าเดี๋ยวว่ากัน ว่ากันใหม่ อันนี้เดี๋ยวกวาดไปครับ อ่า หมวกโหดมากครับ ร้อยยี่สิบ นี่สายคอครับ ชุดนี่ชุด เอ โอ ดี ก็มีนะครับ แต่ว่าความเร็วติดลบนะครับ นี่เป็นพวก เทคนิคอล อ่า มันเป็นชุดผู้หญิงนะครับ อันนี้เป็นเชลิฟก็มีเนาะ อ่า อันนี้สนับ หัวไหล่ครับ สนับหัวไหล่ นี่ก็สนับข้อศอก เดี๋ยวใส่ลองใส่ดูนะครับ ขึ้นมา สนับข้อศอกเนาะ ป้องกันอีกเพิ่มอีกยี่สิบ อืม โอเค เพิ่มเยอะอยู่นะครับ นี่ก็เป็นหมวกธรรมดาครับ อันนี้อาจสงสัยว่ามันคืออะไร อ่า หรือว่า อ่า โอเคครับ มันคือเป้ข้างหลังนะฮะ สะพายข้างหลังได้เนาะ นี่ไง มันก็สะพายเลยครับ เราเอา อ่า นี่ อ่า ใช่ไหม แล้วก็เราก็โยกเลย ได้ สามสิบแปด นะครับ ใส่ได้ สามสิบแปด หน่วย ถือว่าเยอะมากนะ แต่ว่าแน่นอนร่างกายเราก็รับได้แค่ สิบสอง นะครับ เพราะนั้นต้อง ต้องดูดีๆเนาะ อันนี้เดี๋ยวอาจจะถือด้วยมือหลักเนาะ โอเค ก็ถือสองมือเลยครับ เดี๋ยวกวาดครับ หากวาดให้หมดครับ อ่า อันนี้อาจจะไม่เอานะ ไม่เอาสำรองนะ อ่า โอเค นี่แรปเตอร์นะ เอาไปด้วยนะ เดี๋ยวทำที่ลดเสียงครับ แบบอีกขั้นหนึ่ง นี่ นี่ครับ ทำได้ครับ คลิกขวาเนาะ ทำแบบ อินพไว้ไปก่อนครับ ใช้ได้อยู่ ลดได้หน่อยหนึ่ง ดีกว่าใช้กระป๋องนะครับ การกินนี่คิดเข้าไปด้วยครับ โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวในนี้เหลืออยู่ อ่า อันนี้เนาะ สองกล่องเอาไปด้วยเนาะ โอเค พวกนี้ไม่มีละ น่าจะพอแค่นี้ครับ นี่มีอีกไหมเนี่ย หมดละ โอเค ไม่ตกสำรวจครับ อ่า เดี๋ยวอาจจะต้องนอนอีกทีครับ ไม่ไหวละ เดี๋ยวอันนี้อาจจะเก็บได้ครับ นี่ใส่ได้เลยนะ อืม สุดยอดมาก เสื้อเผาเขานี่ใส่ได้แม้กระทั่งลูกซอง อืม เสียงดูดีครับ ใส่ที่ลดเสียง สามศูนย์แปด อ่า จุดสามแปดศูนย์นะ นี่คือ สามแปดศูนย์ อืม โอเค เยี่ยมครับ ว่าผมไม่มีแม็กนะครับ มีแม็กเดียวเลย โดดๆเลย คิดว่า ไม่น่ามีอะไรละ ก็โอเคครับ ก็สำหรับ part นี้ก็ น่าจะไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ก็จริงๆก็ได้ชุดสวัสดมาละ อย่างโหดครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ